ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ เอ้าใครเนี่ย เอ๊ะหน้าคุ้นๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ ใช่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Minecraft Neptune ซีซั่นที่ 2 กันแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกทั้ง 5 คนนะครับ ตอนนี้จริงๆมี 6 คนหายไปคนหนึ่งก็ของผมบีมนะครับ ผมแนะนำตัวก่อน ผมบีมจากช่อง BEEMMyZ นะครับ คนต่อไปครับ
ชื่อบิ๊กครับจากช่อง Bigkungch ครับ
ครับ เสียงดังๆหน่อยนะครับ
ครับชื่อเสือครับจาก _toramaru ครับ
ครับ
เวฟนะครับสกายแรบบิทครับ
ครับ
Shuji ครับจากโทริโทริ Shuji ครับ
ครับ <laughs> แต่ละคนอายุเท่าไหร่ครับ ของผม23ครับ คุณละครับ
25ครับ
โอเค คุณละครับ
22
22 โอเค เอาคุณละอายุเท่าไหร่
เอาสี่
ฮะ
สาวสี่
What the
<laughs> 24อะไร
24อ๋อโอเค เท่าไหร่ครับ
14ครับเป็น
อ๋อ14 ตืด
<laughs>
อ๋อ
อุ้ยแสงสวยมากเลยฮัลโหลใบไม้นะอู้ว้าว
ฮะ
ไม่เห็นนะดิคนละ shader กับผม
ใช่ใช่ใช่
ของผมซิลดอ SIDUR SILDUR ไปโหลดกันได้นะ
อ๋อ
เป็นเวอร์ชัน High ไม่เกี่ยวเขาไม่ขาย โอเคครับ เดี๋ยวอธิบายกฎการเล่นก่อนนะครับ ก็เป็น Minecraft แบบวานิลาทั่วไปนั่นแหละ แต่จะเน้นการสร้างแบบเน้นความสร้างสรรค์นะครับ ก็คือสร้างแบบสิ่งก่อสร้างที่มันแบบที่มันไม่ใช่แบบบ้านๆนะครับเน้นอะไรแบบใหญ่ๆเนาะก็เดี๋ยวเรา
เป็น
มาพิสูจน์ฝีมือตอนท้ายซีซั่นแล้วกันว่าใครเขาสร้างอะไรไว้บ้างนะ อันนี้ก็ map ก็ gen เรียบร้อย ก็ใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ใช้เครื่องผมนะ ไปเช่าเครื่อง โอเค ตามนั้น ก็เดี๋ยวกดอธิบายกฎหน่อยครับคุณเสือวิธีการเล่นยังไงบ้าง
<chuckles> กับก็ไม่มีอะไรครับก็แค่
เอ้ย บอกก่อนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคนเขาไม่รู้
<laughs> อ๋อเหรอ
มีซะหน่อย
กฎนะครับก็คือถ้าเราจะอยากได้ของเขาก็คือขอเขาดีๆนะครับอย่าไปขโมยนะครับถ้าขโมยคุณอาจจะได้ตั๋วบินไปดาวอังคารฟรีก็ได้ครับ
โดยเฉพาะใครครับ
แล้วก็โดยเฉพาะคนนี้ครับ
คนไหนครับ
<laughs>
คุณนะครับคนนี้เหรอครับ
เสื้อ เสื้อฟ้าๆครับ
อุ้ย
<laughs>
คนที่เขาใส่
แล้วก็อุ๊ยอ้าวหาย <chuckles>
ออก ออกเกมเลย <laughs> เอาหลุด
อ้าว งอนเฉย สภาพ
<laughs> แล้วก็ใครจะอยู่บ้านคู่ก็ไปดีลกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อย
ไม่แนะนำให้อยู่คู่นะครับ
เดินไปครับแล้วก็
เดี๋ยว หยุดก่อนครับ
อ๋อ
ขอขัดนะครับ ไม่แนะนำให้อยู่คู่นะครับ
โอเคครับโอเคได้ครับ
ต่างคนต่างแยกย้ายครับ โอเคครับ
โอ้ยอันนี้ก็อะไรเนี่ย
ถ้างั้นก็ถ้าแยกย้ายบ้าน เรากำหนดไม่เกินกันเท่าไหร่นะครับระยะห่าง
ตอนนี้เราอยู่ที่ spawn ใช่ไหม เราให้ห่างจาก spawn
ไม่หมายถึงจากบ้านอีกคนนึงไปบ้านอีกคนนึงอะระยะห่างเท่าไหร่
กะเอาเลยครับ นับจาก spawn ครับคุณต้อง
<chuckles> กะเลย <chuckles>
สมมุติว่าตรงนี้คือ00ใช่ไหม คุณก็ไปห่างจากตรงเนี้ยประมาณ
ใช่เอ๊ะ
600-700 บล็อกของแต่ละฝั่ง หรือไปให้ไกลกว่านั้นก็ได้ ถ้าไปไกลก็ต่อทางเองนะครับ
โอเค
โอเคนะครับ โอเคครับ
<chuckles>
เริ่มเอาชีวิตรอดกันได้ เดี๋ยวผมปรับเวลาก่อน ไปเลย เฮ
ไม่กลัวครับ
้
เฮ
เฮ้
้
เฮ้ เฮ้เดี๋ยวเพิ่งแยกย้ายนะ
<chuckles>
เดี๋ยวขอปรับเวลาก่อน โอเคครับ เริ่มกันได้ เฮ้ย เขาเริ่มกันแล้วว่ะ อุ้ย แสงลงหัวว่ะ
<chuckles> แสงลงหัว
อย่างแรกนะครับเราก็ต้องทุบไม้นะครับ จังหวะนี้
เห็นแล้วครับ ตัดไม้ ผมตัดไม้
ตอนนี้อยู่ใกล้ๆกันยังใช้ห้องเดียวกันไปก่อนนะครับ ถ้าเดินเริ่มไปไกลแล้วก็เดี๋ยวแยกย้ายได้เลยครับ อย่าเข้าไปกวนก่อกวนท่านอื่นที่เขาถ่ายคลิปนะครับ เอ้ย กลับมานี่ก่อนครับ ตรงที่เรายืนเมื่อกี้ ผมมีของจะให้ครับ กลับมานี่ก่อนครับ
กลับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ไว้อะไรความเป็นขี้ขโมยของ BNG นะครับ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่น่าจากไปเ
อะไรอะไร
<laughs>
ลย
อะไร อะไร คืออะไร
อะไรนั่นน่ะ <chuckles>
ใส่ร้ายผมทำไม
อืมล้อเลียนมาก
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เขาใส่ร้ายผม ผมไม่ใช่ครับ เขาใส่ร้ายผม
<chuckles>
ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วครับ บาย
ตอนนี้ค่ำแล้วครับมันไม่ใช่บ่ายแล้วครับ
ไปเลยครับ
คุณดูเวลาผิดนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลา
เอาแล้วนะจังหวะนี้ คุณเสือ
กี่โมงเนี่ย
ลงเหมืองเรียบร้อย
ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มครับ ไม่ใช่บ่ายครับ
แล้วเราค่อยไป <chuckles>
ใช่ เดี๋ยวขออีกสัก3 นาที เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องแล้วไปถ่าย
โอเค
โอ้แสงสวยมากเลยครับคุณเสือ ตอนนี้ผมว่า shader ซิลดอนี่เขาปรับไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้มัน bug แสงปะวะ
แต่ก่อนเราใช้อยู่นะ Sildor แต่นี้ไม่ใช้ละ
จะบอกว่าเขาพัฒนาไปไกลมากเลยครับตอนนี้ ไกลเวอร์ ไกลจัด apply ก่อนครับ โอ้มองอะไรไม่เห็นเลย
Getting Upgrade ว้าว
เฮ้ย มีหินให้ขุดด้วยเหรอ อยู่ไหนวะ
มีสิ
เฮ้ย ต้นไม้ ต้น sapling sapling อุ้ย frame rate drop
เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
สวัสดีครับพี่ เออทำไมไม่ทำที่ขุดเป็นในนี้วะ มืดมากเลยวะ อันนี้ไม่ได้ใส่ Resource Pack นะครับ ภาพมันก็จะดู Minecraft Minecraft ใช่ มัน Minecraft เกินไป Minecraft จัดเลย craft มาก craft อีก craft แล้ว craft อีก ไปถึงกล่องเนี่ย craft มาทำไมทั้งสองอันเนี่ยโต๊ะ craft เนี่ย
อันนี้บีม
นะ thank you very มาก
อ๋อ
อุ้ย แสงสีแดงได้ปะ
เอาเว็บหายไปไหน
โอ้เฮ้ย แร่เฮ้ย ติดแล้วปะตัน โอเค ขอตังค์แล้วครับ
<chuckles>
ท็อตหมดอะครับ ไม่มีฐานให้ผมเลย แสงมันแบบอมแดงมากเลยอะมันพัฒนาไปไกลจัดแต่ข้างนอก <laughs> มันไม่ค่อยสมจริงอะ
<chuckles>
ข้างในสวยมาก แต่ข้างนอกไม่สมจริงเลย เนาะทำดาบดีกว่า
Complementary ดีกว่า
คอมผมไม่ไหวครับใจเย็น ผมไหวแค่ซิลดอร์แค่นี้ก็พอแล้ว
เฮ้ย เราก็ไม่ไหวแต่เราก็ไหวแค่ Complementary <chuckles>
โอเคครับแชท เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ผิดช่อง
<laughs>
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขุดหินแป๊บหนึ่ง
<chuckles> เดี๋ยวตัดไม้อีกสักแป๊บหนึ่งเราแยกย้ายกัน
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ใช่ใช่
<laughs>
โอเคเดี๋ยวผมตัดไม้แล้วผมออกไปเลยดีกว่า เอ้ยโต๊ะคราฟใครอะมาเอาไฟอันหนึ่ง อยู่ไหนก็เลย
เอ้าของเราไม่ได้เก็บเหรอ โอเค
โยนเป็นในนี้เลยเสือคุณจะไปข้างหน้าไหมหรือคุณจะไปทางไหน
thank you
ผมจะไปทาง biome spruce อะ
จะออก ทะเลไปครับ
เหรอเฮ้ย
ผมจะออกทะเลครับ
ผมจะไปเก็บ spruce ก่อนดีไหม ตรงนู้นมันมี spruce อะคุณเห็นไหม
เออว่ะ
ไปเก็บ spruce ก่อนไหมต้นใหญ่อะเดี๋ยวไปเก็บต้นเล็กดีกว่าไปไปเฮ้ยตัดให้หมดด้วยนะต้นใหญ่ถ้าตัดไม่หมดแปะคืนอะ
ได้ ไม่ใช่ต้นใหญ่ <chuckles> ไม่ได้ตัดต้นใหญ่
<laughs> แปลกๆ
เราเป็นคนที่เลี้ยงต้นเอ้ย เลี้ยง
เลี้ยงต้นอะไรคือเลี้ยงต้น
เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง <chuckles>
เฮ้ยน้องหมา เฮ้ยวัวเหรอ
อุ๊ย
เฮ้ยไม่มีดาบอ่ะขอคาบดาบสักครู่ เอ้าร้านอาหารผม โอเคเอาไปเลย
เดี๋ยวยังไม่เก็บเลย
อ๋อ
อันนี้เอาให้
โอเค
ไอ้มันมาตรงนี้วะ อุ้ย
มีกระดูกว่าอยากจับหมาซะหน่อย
ไม่มีไม่ได้ตี monster
เก็บต้นสปูซะหน่อยเฮ้ยดอกไม้ ดอกไม้เอ้ยเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้รก มันก็อยู่นี่แหละ แต่โอมสวยมาก สวยเวอร์
ไอ้ไก่
สำหรับคลิปนี้นะครับมันก็จริงๆอ่ะซีซั่น2 อ่ะมันก็มีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเนาะ
ตาย
ก็คือ1ผู้เล่น2ก็คือแบบ ทั้งเวอร์ชั่นเกมทั้งแสงมันก็แบบ แล้วก็ความเป็นมืออาชีพนะยังไม่รู้เป็นมืออาชีพหรือเปล่า
ขอเป็นมืออาชีพ
เราก็น่าจะมีความแบบเล่นกันรู้แบบ trick อะไรต่างๆของเกมแล้วแหละเราไม่น่าแบบตายโง่อะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม ไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวมีคนตายก่อน
ใช่ไหม
อาหารผมยิ่งใก
<chuckles> เดี๋ยวตายก่อน <chuckles>
ล้จะหมดแล้ว ตายก่อนนี่คือบันเทิงนะ Shuji เขาเลือดเขาหายไป3ครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวนะผมปิ้งอาหารแป๊บหนึ่งเนื้อหมูเฮ้ยไม่มีถ่านเลยวะ ทำถ่านกันเลยครับจังหวะนี้ด่วนๆเฮ้ยไกล โอเคครับเดี๋ยวผมแยกย้ายไป ผมแยกไปห้องนั้นก่อนนะ เจอกันครับโอเคตอนนี้เราก็ เอาไอ้นี่ก่อนเราเอาถ่านนะครับ ชาโคไปเผาเพื่อที่จะทำถ่านไม้เนาะแล้วใครเขาอยู่ตรงนี้อ๋อคุณเสือ โอเค เนี่ยอาหารผมจะหมดพอดี ก็ทำ อันนี้ก่อนทำถ่านไว้สักประมาณนึงแล้วเราค่อย เริ่มอันนี้นะ เดี๋ยวขออีกสัก 2-3 อัน 2-3 ถ่านอีกสัก 2-3 ก้อนแล้วเดี๋ยวเราปิ้ง pork chop กันดีกว่า โอเค อีกอันหนึ่งเรียบร้อยเดี๋ยวผมรอเนื้อเราปิ้งแล้วเราก็ตัดไม้รอเพิ่มอีกสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่มันเป็นไบโอมต้นไม้ใหญ่เนอะจริงๆว่าจะมาอีกทีหนึ่ง เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็น spawn ผมก็บอกไปคร่าวๆว่าให้เขาแบบต่างคนต่างแยกย้ายเนาะคนละ500ถึง700บล็อกหรือมากกว่านั้นก็ได้เหตุผลคืออะไร เหตุผลก็คือ <laughs> เราอะ จะไม่มาสร้างในพื้นที่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเราจะสร้างเมืองกัน เราจะสร้างเมืองสร้างเป็นร้านขายของ มันจะได้แบบไม่ไปทับพื้นที่คนอื่น โอเค เฮ้ย จะมืดแล้วนี่หว่า เราต้องรีบตัดไม้แล้วเตรียมตัวออกได้แหละ ไม้ผมจะไม่พอ เดี๋ยวนะ โอ้ Minecraft มันตัวสูงเหลือเกิน เหลือเกิน สูงไปไหน ล้อเล่นนะครับ มันก็เนี่ยแหละ ประมาณนี้แหละ ไม่ผิดคาด สำหรับเกมนี้ต้นไม้มันสูงกว่าเราอีก โอเค ถ่านพอแล้ว เดี๋ยวเราตัดไม้อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปได้เลย ลืมกินอาหารเนาะ ว่าแล้ว ตรงนี้มันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นต้นไม้ โอ้ มีอ้อยด้วยว่ะ ไม่มีใครมาเก็บ โอ้ น้ำขุ่นมาก <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย เก็บอ้อยกันครับ จังหวะนี้ อะไรวะน่ะ อ๋อ ต้นไม้ น้ำมันแบบมันฟ้าไปหมดเลย เดี๋ยวขออีกต้นหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวออกเดินทาง เฮ้ย มันคืออะไรอะ แสงตกกระทบเหรอ จริงๆมันมืดแล้วนะ เรายังไม่ได้ทำชอสเลยนะ เดี๋ยวผมจะทำเรือด้วย เดี๋ยวผมคราฟเรือก่อน เรือ คราฟเรือแล้วก็คราฟทอสใช่ไหม โอเค ทอส ปึ๊บ เรียบร้อย เราได้ทอสมาแล้ว เราก็ออกเดินทางได้เลย มืดแล้ว ไป เดี๋ยวผมไปดีกว่า ที่นี่ก็ปล่อยมันไว้ที่นี่แหละครับ มันไม่มีอะไร เอ้ย ไม้ sapling เราครบยังอ่ะ ไม่ได้แค่2เอง ไม่เป็นไร ไปปลูกเพิ่มเอาทีหลังก็ได้ ไป เดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะ คุณเสือเขาบอกเขาออกทะเล ผมเฉียงไปทางนี้ดีกว่า เฉียงขึ้นไป น่าจะมีอะไรดี ขอปักท็อตก่อน มืดมากเลยครับ มองอะไรไม่เห็นเลย shader นี่มีแสงเหนือไหมเนี่ย โอ้ ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วครับ เอ้ย ลืมถ่ายปกเลยวะ โอเคครับ เอ้ย skeleton วะ ไปก่อนแล้ว มันเห็นแล้วปะ ไม่น่าเห็นนะ เราจะเฉียงไปทางนี้นะ โอเค ตอนนี้ เราอยู่ที่ลบ ติดลบกับติดลบเนาะ ตอนออกมาตอนแรกมันบวกนิดหน่อย เดี๋ยวเรา ล่องเรือไป เฮ้ย อะไรวะน่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย Ocean Monument อ๋อ ไอเราก็ว่าอะไร มาอยู่กลางทะเลขนาดนี้ นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนไม่ครบ ใช่ไหม ผมว่าคนมันไม่พอ มันก็เลยไม่เช้าให้ เดี๋ยวเราล่องเรือไป จนกว่าจะเจออะไรนะครับ เดี๋ยวผมตัดมาอีกทีนึงแล้วกัน มันนอนไม่ได้นะครับนะ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะ ไม่มีเตียงครับ นอนไม่ได้ เฮ้ย creeper ว่ะ ไม่เข้าแล้ว ไปดีกว่า creeper ดักตรงอ้อยด้วย เฮ้ย มีคนเจออะไรอ่ะ เขาได้ Ice Bucket Challenge เจอไอ้นี่ป่ะ เจอลาวาป่ะ เหมือนเขาจะได้เหล็กแล้วเขาตักลาวาป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ เขาเจอ obsidian ป่ะ เออ ได้ Ice Bucket Challenge Ice Bucket Challenge เฉยเลย Challenge ซ่าน600แล้วของผม ตอนนี้ก็ไอทิศข้างหลังมัน Z เท่าไหร่ Z -30 กว่า ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปให้ถึงสักประมาณหนึ่งแล้วก็รู้สึกพอใจแล้วก็พอ Bigkungch เฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็น อะไรบางอย่างใต้น้ำคุณเห็นไหม ประตู ใช่ เราลงไปดีกว่า อันตรายนะจริงๆ โอ้โห อากาศ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ด่วนเลย เฮ้ย มีคนตายได้ creeper แล้วครับ BNG ตายได้ creeper คนแรก เยี่ยม เดี๋ยวนะ มองอะไรไม่เห็นเลย มืดมา เอ้ย เกือบตาย <laughs> เกือบตายด้วยฟองอากาศเนี่ยแหละ เพราะมันจะไม่พอ ผมว่าเราไปดีกว่า เราตรงไปต่อเนาะ อยู่ๆก็เจอไอ้ อุ้ย อยู่ๆก็เจออะไรนะ เขาเรียกอะไร ประตูใต้น้ำ เฮ้ย ทำไมมันสวยขนาดนี้อะ ไบโอมอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมไบโอมมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อยากได้ไบโอมสีซีดๆอ่ะ
เฮ้ย ภูเขาแบบ
สีมันซีดๆใช่ปะ
ทรง ไม่ใช่ ทรงมันไม่เคยเห็นเลย สวยมาก เฮ้ย แบบอึ้งแป๊บ มีสวรรค์หน้าอยู่ด้วย แล้วก็มีอะไรเนี่ย สปูต เมื่อผมไม่ได้เอาเรือผมมา เรือผมไปไหนวะ ไปเอาเรือก่อน อึ้งเลย คือภูเขาสวยมาก สวยจัด สวยเวอร์ ไอเราคิดว่ามันเป็นเกาะ เราก็อุตส่าห์เดินมาดู ที่ไหนได้ มันเป็นแอ่งน้ำเหมือนทะเลสาบอะตรงนี้ แล้วก็อ้อมออกไปก็เป็นทะเลแล้ว แต่ตอนนี้ยังติด status ขุดช้าอยู่ mining fatigue รอสักครู่
คุณต้องกินนมครับ
ไม่มีนมวัว ถังก็ยังไม่มีเลย เฮ้ย ตรงนี้เป็นสวรรค์หน้าเหรอ เรามาถึงเขตร้อนชื้นเลยเหรอ Acquire Hardware เราได้อาหารแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยเราต้องเป็นคนแรก
ไหนมาส่องหน่อยสิ
ได้แร่เหล็ก-2,000กับ-1,000จะเป็น ทะเลทรายโอเค
โอเค
อู้กว้างมาก
ผมล่องเรือกันตอนนี้ เราอาจจะไปเจอกันก็ได้นะ ไม่แน่ -2,000 เหรอ ใช่ไหม
ใช่ ใช่-2,000กับ -1,000
อุ้ยไม่ เราไม่เจอกันแล้ว เพราะผมข้างหน้าลบผมน้อยกว่า ลบผมแค่300เอง ข้างหลังบวก ไม่ลบเลย
มันอยู่ในสปาวอยู่นะ-300
เหรอ บ้า 300อะไร ผมมาไกลมากเลยเนี่ย
เราว่าพายเรือดีละ เฮ้ย300เฮ้ยกระต่าย
เฮ้ย นี่มันเป็นภูเขาที่มันมีทุกไบโอมเลยนี่หว่า มันมีทั้ง forest มันมีทั้ง bird มันมีทั้งป่าสูงๆแล้วมันมีทั้งหิมะ
เอ้ยเจอหมู่บ้านแล้ว
แล้วต้นโอ๊กไปอยู่ข้างบนหิมะคืออะไร
<chuckles>
แล้วก็มีทั้ง spruce ด้วยแล้วมีถ้ำอุ้ยผมจดพิกัดก่อนสวยว่ะ
เฮ้ย อุ้ยหมู่บ้านมีบ่อออนเซ็น
นี่มันเป็นถ้ำที่เราสมมตินะ
โอ้โหบ่อ ออนเซ็น
นี่อารมณ์คล้ายๆถ้ำแบบเขาเรียกอะไรนะอุ้ยฐานแวะก่อน อารมณ์คล้ายๆถ้ำแบบ ที่เราเปิดหน้า Windows 10อะครับลอดไปแล้วถ่ายแต่อันนี้มันไม่มีพื้นนะ
ฮะ อ๋อ
<laughs> อันนี้มันไม่มีพื้น
<chuckles> เออทำนึกแค่แบบกูฮะหาภาพ
ลอง search ดูภาพที่เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลอะที่เขามุดไปถ่ายอะสวยมาก
เป็นไงวะ อ๋อ
อารมณ์แบบนั้นเลยเดี๋ยว ผมได้ภาพแล้วแล้วผมขุดถ่านไปแล้วไม่ทันแล้ว
<chuckles>
แหว่งๆนี่แหละ เดี๋ยวแวะไปถ่ายภาพไปหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยมีของให้ปล้น
โอ้สวยจัด biome ไม่ใช่
ไหน
biome seed อ่ะคือมันคาดไปถึงเลยเว้ยว่ามันจะสวยขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่มันเกินคาดไปเยอะเลยเว้ยผิดคาดมาก แบบว่าเราไม
เข็มขัดสั้นเหรอ่
ใช่คงไม่เจออะไรแบบอึ้งๆอีกเมื่อกี้อีกนะ เฮ้ยเจอผึ้งด้วย
<chuckles>
เอ๊ะ
เจอผึ้งหรือเพิ่งเจอครับ
สักครู่ เจอผึ้งครับบี ผึ้งผึ้งที่ตัวเท่าหัวคนน่ะ
<chuckles>
อันแน่เฮ้ยน่ากลัวมากเลย
อ๋อ <chuckles>
เฮลโหลสวัสดีไม่มีอะไรเลย
เราเจอ sea pickle อะ แตงกวาดอง
เฮ้ยไม่ใช่เราไม่ได้เอ้ยเราไม่ได้อึ้งกับไอซีพิกเกิลนะบอกไว้ก่อน เราเจอไอ้นี่เว้ย
อ๋อ
ทัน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 อะไรวะน่ะเฮ้ยประตูอะ ผมว่าผมเอาเรือแล้วผมไปดูตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวมันไปได้ไหมตรงนั้น
เฮ้ยมีปะการังตรงนี้
หรือว่าเรา ต้องพายเรือไปวะ มาดูกัน
โอ้โห
พายเรือไปก็ได้
มีปลาปักเป้าด้วย อุ้ยมีปะการัง
ฉันจะระเบิดใส่แกตุ่ม
<chuckles> นั่น creeper ด้วยวะ
ระเบิดเป็นพิษไงไม่ใช่ระเบิดอย่างนั้น
อ๋อ <chuckles>
เอาไปกินไม่ได้นะปักเป้าอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้อ้อยเยอะมากเลย อยากเก็บอ้อยอะ
ได้ที่นอนยังหาไม่ได้สวัสดีน้องพึ่งลังไปไหนอ๋ออยู่นั่น อันนี้ไม่มีใครคุยด้วยก็เลยมานั่งห้องนี้ <laughs> มันเงียบเหงา
อ๋อ ใช่ไหม
ถ้าอยู่กันทุกคนนะ
มันก็ดูเงียบมาก
ตีกันมาก
สองคนยังพอว่าอยู่ไม่เป็นไร
แต่3คนนะเริ่มแล้วเริ่มวุ่นวาย ผมเลี้ยวมาทางนี้ดีกว่า
ตอนนี้เสียงเริ่มหายแล้วเพราะมันดึกมาก
ใช่ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มห้าสิบ นะครับจะ 5 ทุ่มแล้วอีก6 นาทีวันที่เราถ่ายกันตอนนี้นะ ขอไม่บอกวันนะเดี๋ยวคลิปมันไม่ได้ลงเป๊ะๆหรอก <laughs> กว่าจะลง
นานเลยอะ
ผมเจอแกะแล้วว่ะ3ตัวพอดีเลยสีขาว เป็นทุ่งหญ้าปะเนี่ย ผมก็เจอสิ่งที่ทุกคน
อุ้ยเจอเรือ
คาดไม่ถึง
โอ้ my god
และทุกคนอาจจะเจอแล้วหรือยังไม่เจอก็ไม่รู้
นี่มันเรือ
นั่นก็คือ ประตูเนเธอร์ ที่มันยังไม่ได้จุด เฮ้ยเหวแล้วเนี่ย
ตรงนั้นเป็นปะการังนั่นน่ะ
นี่อะไร ขุดไม่ได้อะผมไม่มีที่ขุดเหล็ก โอ้ iron nugget เต็มเลย
ฮะ
มัน craft เหล็กได้ไหมวะ
ก็เอาคราฟเลยคราฟได้
craft ได้พอแบบ3ชิ้นไหม เปิดแล้ว craft ดูดิ พอหรือเปล่า
อู้เหล็ก
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลยเฮ้ย ผมยังไม่ได้เผาเหล็กผมได้ Acquire Hardware เป็นไงล่ะเปิดเจอในกล่อง
เราได้ไปก่อนหน้านี้แล้วอะ <chuckles>
ขอบคุณสำหรับคำขิงนะครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
<chuckles>
กูดเลย
เฮ้
ที่ขุด efficiency IV ป่ะเอ้ย efficiency V เฮ้ยทอง
ไป
เฮ้ยเราขุดอันนี้ไม่ได้นี่ใช่ปะ เราขุดไอ้
หือ
obsidian นี่ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีที่ขุดเพชร เดี๋ยว save พี่แคมได้ก่อนเดี๋ยวมา รอบ โอเค
ใช่แล้วถ้าคุณไม่มีคุณก็คุณไม่ได้
yes sir sir yes sir เอ้าของ เต็ม
Treasure Map โอเคได้แล้ว
รองเท้ากันไฟด้วยป่ะ Fire Protection เอามาใช้ก่อน สักพักใส่คำสาปมาด้วยอันนี้ไม่ไหวเด้อมันเป็นอู้สวยว่ะ
เอาแครอทมา
น้ำตกแบบไหลเป็น ก็คือน้ำตกอะ waterfall แบบโอ้ไหลเป็นชั้นอะ สวยมาก จะมืดอีกแล้วแต่รอบนี้มีเตียงแล้วนะ
อ้าว Treasure Map เดี๋ยวนะ <chuckles> มันกลายเป็น map ไปแล้วอ่ะเออ
อะไรอะ
ไม่นะ ไม่คือมันเป็นแผนที่
หมูมาให้เราเป็นอาหาร โอเคคุณมีเตียงไหมครับ
มีครับ
เหรอน่าจะนอนได้แหละถ้างั้น
มีครับ
ผมก็มี ทำเตียงก่อน นอนเลย รออะไรล่ะ มันต้องกี่คนวะถึงนอนได้
<chuckles> ครบ5ครับ
ต้องครบ5เลยเหรอ งานเข้าแล้วถ้าอย่างนั้นไปดีกว่า
ใช่
ครบ5นี้ไม่ไหว ไปก่อน
ก็ไม่ได้ลง Data Pack ใช่ไหมล่ะ
โน่ไม่ได้ลงพอดีเร่ง ก็วานิลาเกิน
<chuckles>
วานิลาแช่แข็ง อ๋อวานิลาชุบแป้งทอด
<chuckles>
อ่ะก็ ซุปเปอร์วานิลา
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
กลัว creeper ระเบิดอัดมาก
แล้วทำไมทะเลทรายมันกว้างจังวะตรงนี้เนี่ย
ไปดีกว่าวะไม่อยากอยู่ตรงนี้เลย
เฮ้ย
ไปต่อดีกว่า
สวัสดี หนู
นั่นหนูหรือหมูหรืออะไร
<chuckles>
Shader มองอะไรไม่เห็นเลย เรือหายไปไหนวะ อ๋อ ไม่ได้เก็บมาปะเนี่ย สงสัย แล้วเราที่ขุดมาเยอะแยะปะเนี่ย เดี๋ยวนะ creeper อย่าเพิ่งเกิดนะ ตู้มนะ ไปเกิดใหม่เลยนะ ไปเกิดนู่นเลยนะ ไกลมากเลยนะ เกิดไกลเลยแหละ
โอเค เขานอนไม่ได้กันเนาะ
ผมเจอสวรรค์หน้าวะ อ๋อสเกลเฮ้ยเฮ้ย
ของเต็มตัวแล้วเนี่ย
ผมเจอสิ่งที่ทุกคนอยากได้ครับ แกะ เยอะมากด้วย เฮ้ยเฮ้ย trident เล่นกูแล้ว trident
โอ้โฮ ตายไหมนะ
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตายไหมนะ <chuckles>
สภาพ
<chuckles>
เรือแตก trident มันเล่นแล้ว วิ่ง เกือบเลยก็ว่าอยู่ไปพายเรืออยู่เรือแตกวะ โอ้โห
ต้องไปทางไหนดี
สภาพ เฮ้ย เจอหมู่บ้านแล้วว่ะ ว่าผมน่าจะหาที่นอนได้แล้ว โห โลกมันสีแดงหมดเลยเว้ย เฮ้ย creeper อย่าไปยุ่ง หมู่บ้าน เราได้ safe zone แล้ว ขอยืมชาวบ้านก่อน ไม่ให้ก็ขอ <laughs> ไม่ให้ก็ขออยู่ดี
<chuckles>
มันอยู่ได้เนาะ อ๋อ มันต้องนอนอย่างน้อย5คนไหม ใช่ไหม เสือนอนดิ
นอนไม่ได้